ปานวารี
ปานวาลีมันของพี่เอก
เอาละ <laughs> อ้าวสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะกลับมาพบกับชิโนบุและ
แล้วก็กิยู
วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า
Be A Parkour Ninja
เกมจะสนุกขนาดไหนไปเล่นกันเลยจ้า
ไม่ต้องพูดมากฟันกันเลยดีกว่า
ปานแห่งแมลง ปานแห่งแมลงดาบแห่งผีเสื้อ
ฟับฟับโอ้โห
มาแล้วปบปับนี่ <laughs> เอ้าเฮ้ยปลาทอง ปลาทอง
ไหนอะ
I am sorry <laughs> I am sorry เลยปลาทอง
เฮ้ยวันนี้เราได้เจอปลาทองเหรอปกติไม่ค่อยเจอกันเลย
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เราไม่เห็นว่าเป็นปลาทองเดี๋ยวปลาทองอยู่ไหนอะหาไม่เจอ
พี่เอกหาเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
กำลังโดนฟันกันอยู่ตรงกลาง ชึบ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 เรียบร้อยพี่เอกจัดการป่วนได้แล้ว
ไหนอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะมีมิกฟูรี่มาด้วยเหรอ
โอ้โหมิกฟูรี่ก็มา
ใช่ไหม ไม่ใช่คนละคน <laughs> ไม่รู้
อ้าวใครอะ เดี๋ยว
แต่ว่าแบบใส่ชุดสีชมพูมาเหมือนกัน ก็น่าจะโอเคอยู่นะ
โอเคอันนี้ก็จะถือว่าเป็นการฝึกนะครับ
ฝึกวิทยายุทธก่อนจะไปปราบอสูร
ใช่ อสูรโอ้
นี่
ของเราก็เป็น เสาหลักของพี่เอกเป็นเสาหลักแห่งวารีเสาหลักน้ำเนอะของพี่ฝนเป็นเสาหลักอะไรนะ
พี่ฝนอะไรชิโนบุเป็นเสาหลักแห่งแมลง
เออลืมไปว่ากี้
ท่าไม้ตายคือดาบแห่งผีเสื้อตืสนี่จัดการไปเรียบร้อยเย่
เรียบร้อย เฮ้ยชุบชุบชุบ
มากิยู กิยูจับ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 
อุ้ยโหโดนเข้าข้างหลังโบนัส
จับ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 โอ้โหโบนัส โอ้โหโบนัส เก่งอะไรเบอร์นั้น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ทำไม พี่ฝนเราเป็นปานแห่งแมลงเนี่ยเราจะต้องอยู่ไกลๆเขาสิเราจะต้องคอยแบบบินไปฉกๆเฉียวๆนี่
โอ้โห โดนป่วนอีกแล้ว
<laughs> เห็นไหมอย่างที่จอร์จบอกเราต้องแอบ
เดี๋ยวก่อน
ก่อน
เดี๋ยว
แอบแถวนี้แหละพี่ฝน
กิ ยูขอใช้ของก่อนนะ
นี่เราเห็นแล้วเราเห็นมุมแล้วตรงนั้น ปั๊บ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 โดนไหมโดนไหม
โอ้โห
ไม่โดนน่ะ
เรียบร้อยตายพี่เอกกลับไปใช้ดาบเหมือนเดิมดีกว่า
โอ้เขาบินเร็วมากเขาบินเร็วมากอ่ะ บินเร็วกันมากไม่ไหวเราต้องแบบ
เดี๋ยวก่อนนะเรา
ต้องออกไปแล้วต้องออกไปจากที่กำบัง
มีแบบ เรามีปานวาลีอันนี้ไหมถ้าเราซื้อนี่เท่าไหร่เนี่ยโอ้โห
ปึ๊บ
อ๋อมันจะเป็นแค่ดาบนี้ใช่ไหม ไม่มีประโยชน์อะไรเลยใช่ไหม
ดาบแห่งแมลงอุ้ยโอ้โหเฉียวไปหน่อยเดียว
อ๋อมันจะได้แค่คิวแซกมาเฉยๆ
เฉียวไปหน่อยเดียว ปึ๊บ
โอ้โดนโอ้โหโดนคนอื่นฟัน คือตรงกลางนี่มันเป็นลานประหารดีๆนี่เอง
ฮึบ นี่จะตามมาทำไมเนี่ย <laughs> ตามเรามาทำไมกัน <laughs> เราอุตส่าห์หนีไปแอบ
เดี๋ยวพี่
โอ้ยเลือดลดเลยติ่งเดียวอะ
เอกหาที่แอบ
เราต้องหาที่แอบแล้วล่ะ
แล้วพี่เอกก็เห็นใครแล้วข้างใน
เอ้ยโอ้โห โอ้โหอุตส่าห์หาที่แอบ
โอ้พี่เอกฆ่าไม่ได้
โหกี่ยูนี่เอง
ไม่ใช่แล้วคนอื่นแล้ว
งั้นขอไปแก้แค้นกี่ยูก่อน กี่ยูอยู่ไหนเนี่ย
โอ้โหตายโดนตะป่วนฟัน
เอ้ยเอ้ยโดนไปแล้วเฉียว เฉียวไปตึงนึงอะ เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอโอ้เข้าข้างหลังไม่เห็น
เรียบร้อยมีเพื่อนยืนแอบอยู่
ไม่เห็นเข้าข้างหลัง
เพื่อน AFK อยู่พี่เอกฟันไปแล้ว เฮ้ยโอ้โห
ก่อน
ทำไมตายอ่ะ
ตายง่ายเอ้ย เพื่อนมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เข้าข้างหลังเหรอ ฮึบ ฮึบ
โอ้โหโอ้โหเพื่อนติดบั๊ก
ฮึบ
พี่เอกเลยจัดการเพื่อนได้เลยฟรี
ฮึบอุ้ยโอ้โหโดนพิษไฟ
เพื่อนมายืนยิงอยู่ข้างบนสบายใจเฉิบ
เดี๋ยวก่อน
ฟันฟันฟัน
คอนหนีมัน ฮึบ
ปานวาลีนี่กระบวนท่าที่หนึ่งดาบผ่าวาลีปุ๊บปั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 ๊บ เฮ้ยพี่เอกเห็นใครก็ไม่รู้
โอ้ยโอ้โหโอ้โห กิยูยา ดาบแห่งผีเสื้อ
ผีเสื้อล่วงมา <laughs> เฮ้ยชึบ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 หู
เฮ้ ยเอาดาบใหญ่มั่งดีกว่า
เหมื อนป่วนกับโบนัสจะลุมอยู่นะ เอาแล้ว
เอาแล้ว
โอเค
ป๊าบ
สงสัยต้องตั้งทีมค้นหาและสืบเสาะ
ไม่รอด <laughs> ไม่รอดดาบเล็กอะไรดีแล้ว
เฮ้ย
ขอเปลี่ยนเป็นดาบเล็กดีกว่า
ใครอะ โอ้เห็นกันได้ยังไง อุตส่าห์มาแอบเนียนๆ
เดี๋ยวก่อนเฮ้ยเขาอยู่กันฝั่งนู้นหมด เฮ้ยเพื่อนเราไม่ได้ตั้งใจ
เรียบร้อยจัดการได้แล้วจ้า
เดี๋ยวก่อนไปอยู่ตรงไหนกันหมดแล้วน่ะ โอ้ยอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
เรียบร้อยอีกหนึ่งเอ้ยไม่โดนอ่ะไม่ตายอ่ะ
อาวุธลับ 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 ทุกคนเห็นไหมเราจัดการด้วยอาวุธลับ เราแอบสอย
โอ้โห
ด้วยอาวุธลับ
อันเบอเริ่มเลยอ่ะ เพียกโดนหวด
ปาปา
มาแล้วชักดาบก่อนเลย โหนี่ถ้าแบบมี skill เหมือนเกมอื่นนะ เราก็จะได้แบบปรับใช้ skill ได้ แหมมีคนคอยตามเราด้วย
เย้
นี่เจอแล้วเจอคนตามเราแล้วนี่
แอบสอย แอบเราแอบใหม่ เราเปลี่ยนที่แอบ เราแอบใหม่เฮ้ยเราต้องไปแอบแบบซุ่มโจมตีแบบ นี่เอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
มาแล้วมาแล้วโอ้โห
โอ้ โอ้เซ็งเลย
โอ้ตอนนี้
อุตส่าห์จัดการได้ตั้ง4คน นี่เลย4คนเลยนะเมื่อกี้ โดยใช้อาวุธลับ ดาบแห่งผีเสื้อ
เดี๋ยวอุ๊ย
<laughs> กิยู
ว่าแล้วอะไรมันแวบๆอยู่ข้างหลัง
กิยู โดนชิโนบุจัดการซะแล้ว แอบ เราแอบก่อนแอบ
เรียบร้อยจัดการได้แล้วโบนัสโอ้โหหลังจากโดนฟันไป5ตัว <laughs> เฮ้ย
แอบใครขึ้นมาใครขึ้นมา
พี่เข็นป่วนพี่เข็นป่วน
นั่นโดนเห็นโดนเห็น
โอ้โหป่วนอีกแล้วว่ะ
มาแล้ว มาแล้ว นี่
รู้สึกว่ากียูจะตายบ่อยไปนะ
นี่ ปั๊บปั๊บโอ้โหโดนล้างแค้น
เฮ้ยโอ้โหหมดด่านแล้วโอ้โห
โอ้ โดนล้างแค้นอ่ะ
เฮ้ย อย่า
โอเค มาใหม่ เปลี่ยนด่านแล้วเหรอเปลี่ยนด่านไวมาก
เปลี่ยนด่านมาแล้วเปลี่ยนด่านแล้วเปลี่ยนแล้ว
เฮ้ยเราเห็นอะไรแวบๆเราเห็นกิวแวบๆเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยมีคนตามด้วย
ไปไหนแล้ววะ กิยูไปไหนแล้ว กิยูหาย เดี๋ยวขอหากิยูก่อนจอร์จไหนไม่คิดจะช่วยฉันบ้างเหรอ พี่ฝนก็พี่ฝนเล่นมีอาวุธลับเป็นผีเสื้อนี่นะแล้วจอร์จจะมีอะไรอ่ะ
นี่หนีไปตรงอื่นก่อน
อาวุธลับของจอร์จเป็นอะไรดีอ่ะเฮ้ยเราเจอแล้ว เราเจอแล้ว เดี๋ยว เฮ้ยโอ้หนีเหรอหนีเหรอมีแอบหนีอ่ะโอ้ยเอ้ยโดนอ่ะ
โอ้โหสุดยอดมากตรงนี้หลายคนมาก
เอ้ยโอ้โห
แล้วก็ โบนัสก็ป่วนอยู่แถวนี้ด้วยโอ้โหพี่เอกโดนป่วนอีกแล้ว
เราต้องเอาแบบ อาวุธลับมาใช้อีกแล้ว
อาวุธลับอีกแล้วเหรอ
เราอยู่ท่าทางถ้าแบบที่โล่งแจ้งเราจะแบบตายง่ายมากเพราะฉะนั้นเราต้องแบบ
เฮ้ยพี่เอกเห็นอะไรครับดูข้างบน
อะไร ยังไม่ได้ชักดาบ ขอชักดาบอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยทำไมโอ้โหทำไมเพื่อนดาบแรงจังอะ ทำไมเราฟันเพื่อนแล้วเพื่อนไม่เป็นไร เราตายเอง
ฮึบ เราแอบเห็นอะไรแวบๆ
โหเพื่อนไปอยู่นู้นกันหมดแล้วอะ ไม่เอ้ยโอ้โหมีคนตาม อันตรายเนี่ยมีคนตาม
อุตส่าห์แอบตามเข้ามาเขามองเห็น
เฮ้ยเอ้ยอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้พี่ก็เห็นทุกคนแล้ว ดูลำบากเหลือเกิน
ลำบากเพราะว่าถ้าแบบแอบซุ่มโจมตีอ่ะ
ก็ยังตายอยู่ดี
แอบซุ่มโจมตีจะต้องแบบเนียนหน่อยนึง
พี่อยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าเราซื้อดาบอื่นมามันจะดีขึ้นไหม โอ้อันนี้ก็จะแบบ อ๋อมันมีสีของมันด้วยเนาะ แล้วก็ ไอ้ตรงนี้ก็จะแรงขึ้นเหรอ เราซื้อยังไงอะปลดล็อกไม่ได้อ๋อต้องน้อยกว่า10ถึงจะได้ใช่ไหม
ตอนนี้กำลังมองทุกคนอยู่แอบซุ่มโจมตีอยู่ทุกคน
เดี๋ยวพี่เอกเอาดาบใหญ่มาเลยแล้วกัน
เราเห็นแล้ว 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 <laughs> แอบซุ่มโจมตีไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย หายไปไหนกันหมดฮึ
เรียบร้อยโดนมาร์กแล้ว1 คน
หายไปไหนหมดฮึ โอ้โหมากันรุนแรงมากอย่างนี้เราอยู่ไม่ไหวแล้วต้องไป แอบซุ่มโจมตี
โดนแล้วโดนแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ยฟันตัวขาดเลยอ่ะ
เอาอีกแล้วเหรอ โอ้โหอุตส่าห์แอบซุ่มตั้งนาน
เรียกว่าดาบใหญ่เนี่ยมันก็ช่วยทำให้เราแบบเก็บสแต็กการคิวได้เร็วขึ้นนะ
แต่แบบต้องแบบเล็งแม่นๆไง
ต้องแบบกะจังหวะดีๆโอ้ยโอ้โหโดนฟันชึกชักชึกชักตายเลย
ใช่ ไม่เอ้ยโดนเหมือนกัน โดนเหมือนกันเลยอ่ะโอ้โหเซ็งเลย เดี๋ยว ใครเอามาร์กเหรอ พี่เอกมาร์กมา มาร์กโดนชิโนบุวะ
เหรอชิโนบุเหรอ
ใช่
พี่เอกเจอชิโนบุแล้วเอ้ยไปไหนเล่า
จุบจับจุบจับจุบจับ
นิดนึง
จุบจับจุบจับ
ดาบใหญ่นี่แบบมันเล็งแค่โดนแบบโดนแบบเต็มเต็มอ่ะ
โอ้ยโอ้โหมาร์ก
ปิวเลยนะ สุดยอดอ่ะ เดี๋ยวก่อน
โดนมาร์กเต็มๆเลย
ช่วงนี้เดี๋ยวปานวาลีเดี๋ยวขอลดไว้ก่อนนะขอใช้ดาบใหญ่ๆไปก่อนแล้วกัน
เฮ้ยโดนมาอีกแล้วอ่ะ
ข้างบนข้างบนขอสู้กันอยู่
โอ้ my god
ไม่มีคนลงมาสู้ข้างล่างแล้วดาบใหญ่มันไร้ประโยชน์มากอะตอนเนี้ย
เรามองอยู่เราแอบมองอยู่โอ้โห
โอ้ยตัวขาดอะ
โอ้กิยูโดนลุมอ่ะกิยูโดนลุมอย่างนี้ชิโนบุก็ต้องหนีก่อน
ไม่มาช่วยเหรอ
ปับปับนี่เฮ้ยโอ้โหโดนดาบใหญ่อ่ะทีเดียวอยู่เลยอ่ะมาร์กนี่ 3-4 รอบแล้วอ่ะเมื่อกี้จัดการมาร์กไป
เอ้ยคนอื่นเอาไปอ่ะโอ้โหพี่เอกอุตส่าห์จัดการป่วนที่ยืนอยู่นิ่งๆนี่
จัดการมาร์กไปอ่ะเมื่อกี้ แล้วมาร์คคือแบบว่า
โอ้ตายเลย
คือมาแก้แค้นทีเดียว
โหโบนัสแบบ โบนัสฟันพี่เอกไปหลายตัวมาก เยอะเกินไป เยอะเกินไปจนเราไม่มีการเก็บสแต็กเกิดขึ้น
โดนเราไม่มีที่ยืน โอ้
เฮ้ย
ไม่ อะไรดิ
เรียบร้อย โอ้เหมือน double kill เมื่อกี้ตาม mark ไป
อ้าวเฮ้ยทำไมพี่ฝนตาย
พี่ฝนอยู่ไหนอะ
<laughs> ตายไม่ปีไม่คุยเลยอ่ะเคยรู้สึกว่าดาบแห่งผีเสื้อนี่จะไม่ได้จัดการใครเลยนะเนี่ย โอ้ไม่
เรียบร้อยได้แล้ว
โอ้ไม่ โอ้ไม่
เรียบร้อย โอ้โหไม่ได้ <laughs> ฮะตอนนี้เอาดาบใหญ่อย่างเดียวเน้นกำลัง เน้นกำลังเข้าว่ามากิยูมาแล้ว
ปั๊บนี่ นี
ฟันลำบากเหลือเกิน
่ จัดการ
เรียบร้อยโบนัส
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห ค่า7ตัวได้ค่าคืนตัวเดียว เอาละคืนนี้นอนหลั่บ
นี
มาเมื่อกี้ฟันเอาไว้เยอะเลย อุ้ย โอ้โห
นี่
มาจากข้างบนน่ะ ยังไงเนี่ย ไม่ได้แล้วทำไมพี่เอกแบบตายบ่อยเกินไปแล้ว
นี่ มาร์ค นี่อย่างดี ไม่
เรียบร้อย1คน
นี่เรานี่มันช่างเหมาะกับดาบใหญ่จริงๆปานแห่งแมลง
ดาบขี้โกง
ดาบแห่งแมลง ดาบแห่งแมลง นี่
เรียบร้อย <laughs> ได้คืนสักที
นอนหลับฝันดี
เอ้ยโอ้โหโดนมาร์คฟาดไปเหลืออีก4วิโอ้ยโอเค
โอเค เฮ้ยดูเหมือนว่าชินุบุจะได้อะไรมาด้วยนะไม่ได้ใช้
ก็ โอ้โห
ไม่เป็นไรโอ้หมดรอบพอดีเอาแล้วเป็นยังไงกันบ้างสนุกหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้ นะชินุบุแล้วก็
กิยูก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะคะบ๊ายบายจ้า
จุ๊บจุ๊บ ขอฟันสักคนขอสักที
ปับ
อะไรเนี่ยไปไหนกันหมดเลยทำไมอ่ะ
โอเคบ๊ายบายค่ะ
บายจ้าตอนนี้ทุกคนแบบมาใช้ดาบใหญ่หมดเลยนะ นี่อุ้ยโหตาย